ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี ถือเป็นศูนย์กลางการบริหารราชการส่วนภูมิภาคในระดับอำเภอ โดยที่ตั้งของอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนั้น ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ที่ 6 ตำบลน้ำจืดน้อย อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง โดยมีนายณรงค์ชัยสกุลอ่อนเป็นนายอำเภอ มีข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้าง และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอกระบุรีที่ 5 จำนวน 42 คน มีการแบ่งโครงสร้างภายในหน่วยงานออกเป็น 3 กลุ่มงาน 1 ฝ่าย 1 สำนักงาน 1 ศูนย์ ประกอบด้วย 1. กลุ่มงานบริหารงานปกครอง 2. กลุ่มงานทะเบียนและบัตร 3. กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม 4. ฝ่ายความมั่นคง 5. สำนักงานอำเภอ และ 6. ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ
สวัสดีค่ะ ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรียินดีต้อนรับค่ะ ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ โดยไม่หยุดพักกลางวัน ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีของเรานะคะ ออกแบบสถานที่บริการไว้เพื่อรองรับผู้พิการผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ค่ะ โดยจัดให้มีสำหรับจุดจอดรถนะคะ มีสัญญาณบอกไว้อย่างชัดเจนนะคะ มีทางเลื่อนรถเข็นนะคะ และราวกันตกสำหรับบริการผู้พิการผู้สูงอายุ แล้วก็มีทางสัญลักษณ์พื้นทางต่างระดับนะคะ ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 2 นะคะค่ะ ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีของเรานะคะ เป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งอาคารค่ะ แต่ทั้งนี้เราได้จัดให้มีสถานที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเหมาะสม ซึ่งอยู่ด้านนอกอาคารด้านหน้านะคะ มีศาลาพอเพียง จุดชมวิวนะคะ เพื่อให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ผ่อนคลายสำหรับผู้มารับบริการค่ะ ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีนะคะ ตั้งอยู่บนถนน เพชรเกษมนะคะ ซึ่งมีระบบขนส่งมวลชนนะคะ สาธารณะให้บริการตลอดสะดวกในการมารับบริการสามารถส่งถึงหน้าที่ว่าการอำเภอค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นจุดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของส่วนราชการนะคะ และมีป้ายไฟนะคะ เป็นข้อความประชาสัมพันธ์เหตุการณ์ปัจจุบัน และมีช่องทางติดต่อของนายอำเภอกระบุรีนะคะ ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ป้ายนี้ด้วยเช่นกันค่ะ จุดต่อไปนะคะเป็นจุดแรกรับ ซึ่งมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งได้แต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ทุกวันนะคะ อย่างน้อยวันละ2ท่าน โดยให้บริการมีรถเข็นสำหรับ ให้บริการผู้พิการผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์นะคะ ซึ่งทางกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่เวรปฏิบัติหน้าที่ได้ให้คำแนะนำมีหน้าที่ให้คำแนะนำกับผู้มาขอรับบริการนะคะ เพื่อ สะดวกรวดเร็วนะคะ สำหรับแผนผังนะคะ เราจะมีแผนผังที่ว่าการที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีทั้งชั้น 1 และชั้น 2 บอกจุดสำคัญนะคะ ในการงานบริการของแต่ละฝ่ายกลุ่มงานนะคะ ห้องต่อไปนะคะจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระบุรีนะคะซึ่งมีเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุเรื่องราวร้องทุกข์รับบริการอยู่ตลอดเวลานะคะ ในวันราชการและมีตู้ราชสีให้กับประชาชนทั่วไปนะคะได้ รับส่งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์มีโต๊ะไกล่เกลี่ยนะคะซึ่งเป็นห้องที่มิดชิดนะคะ ปกป้องข้อมูลส่วนตัวให้กับผู้ร้องเรียนค่ะ จุดต่อไปนะคะจะเป็นห้องน้ำซึ่งมีห้องน้ำ ผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายแล้วก็ห้องน้ำผู้พิการนะคะซึ่งถูกสุขลักษณะ ห้องสำหรับห้องน้ำผู้พิการนะคะเราจัดให้มี กริ่งกดขอความช่วยเหลือนะคะเป็นสัญญาณส่งไปยังที่เวรกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะให้บริการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ จุดต่อไปนะคะเป็นจุดพักคอยนะคะซึ่งมีน้ำดื่มบริการกาแฟน้ำชากาแฟและก็ขนมขบเคี้ยวนะคะเพื่อให้บริการกับผู้ที่มานั่งพักคอยนะคะซึ่งตรงตาม ผลการ สำรวจนะคะความต้องการของประชาชนค่ะ จุดต่อมานะคะจะเป็นตู้ AED กู้ชีพนะคะช่วยเหลือกับประชาชนผู้ประสบเหตุฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีผังอาคารที่ว่าการอำเภอกระบุรีค่ะ ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีชั้นหนึ่งจะเป็นที่ตั้งของสำนักทะเบียนอำเภอกระบุรีค่ะซึ่งเดินเข้ามาข้างในอาคารนะคะจุดแรกที่จะพบก็คือ จุดรับบัตรคิวสำหรับผู้รับบริการซึ่งมีเจ้าที่ นะคะคอย แจกจ่ายบัตรคิวอย่างเป็นธรรมให้กับประชาชนผู้มารับบริการนะคะแล้วก็มีแบบสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการนะคะทั้งเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์และเป็นแบบเอกสารนะคะเรามี คอมพิวเตอร์สำหรับบริการประชาชนนะคะ จุดต่อไปนะคะ จะเป็นป้ายชื่อนามสกุลตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการนะคะซึ่งผู้รับบริการสามารถสแกน QR code ประเมินความพึงพอใจเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการได้นะคะเรามีป้ายแจ้งเตือนนะคะป้ายแจ้งอย่างชัดเจนเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการ ติดต่อราชการของสำนักทะเบียนอำเภอกระบุรีค่ะแล้วก็มีมาตรฐานเวลานะคะในการให้บริการ สำหรับอาคารด้านในนะคะเราจัดไว้อย่างโล่งไม่แออัดนะคะมีแสงสว่างเพียงพอที่จะให้บริการนะคะมีเก้าอี้พักคอยเพียงพอสำหรับผู้รับบริการนะคะและเราจัดให้มีนะคะ ช่องทางพิเศษสำหรับบริการสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุพระภิกษุสงฆ์ สตรีมีครรภ์นะคะมีช่องสำหรับจอดคนพิการนะคะ สำหรับชั้น2นะคะห้องแรกที่มาถึงก็คือห้องนายอำเภอกระบุรีค่ะท่านณรงค์ชัยสกุลอ่อนนายอำเภอกระบุรี ต่อมาทางซีกด้านขวานะคะเป็นกลุ่มงานบริหารงานปกครองซึ่งมี งานอยู่ด้วยกัน3งานด้วยกันมีหน่วยสัจดีอำเภอนะคะมีสำนักงานอำเภอค่ะซึ่ง ให้บริการในงานธุรการงานสารบัญและศูนย์อำนวยการจิตอาสาอำเภอกระบุรีค่ะ กลุ่มงานบริหารงานปกครองนะคะมีฝ่ายอนุญาตทางปกครองซึ่ง มีป้ายบอก ขั้นตอนและวิธีการติดต่อนะคะ ซึ่งสามารถสแกน QR code เข้าไปได้ค่ะ กลุ่มงานบริหารงานปกครองนะคะในห้องจะมี โต๊ะรับแขกนะคะสำหรับให้บริการสำหรับผู้ติดต่อ แล้วก็มีเก้าอี้ที่นั่งพักเพียงพอสำหรับผู้มารับบริการค่ะ ค่ะที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนางานบริการให้เป็นไปตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC ค่ะ สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่ายสวัสดีค่ะ
คะรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยค่ะโซนด้านหน้าก็จะมี เจ้าหน้าที่นะคะให้การต้อนรับแล้วก็แนะนำว่าเราจะมาใช้บริการอะไรจะไปที่ไหนจะไปที่ห้องใดนะคะแล้วก็หน้าห้องเนี่ยจะมีป้ายบอกไว้ชัดเจนมากเลยค่ะทำให้เราง่ายต่อการหาค่ะ
ค่ะ การบริการของอำเภอก็ดีมากค่ะ ประทับใจทุกครั้งที่มาใช้บริการ ขอบคุณค่ะ
มีการคัดแยกขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการส่งเสริมให้บุคลากร และประชาชนที่มารับบริการ มีการทิ้งขยะแยกตามประเภท มีจุดส่งเสริมการใช้ถังขยะเปียก ลดโลกร้อน นอกจากนี้ได้ส่งเสริมให้มีการนำเอากระดาษที่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ โดยมีกล่องสำหรับใส่กระดาษรีไซเคิลไว้ทุกส่วนงาน ได้ส่งเสริมการใช้กระดาษอิเล็กทรอนิกส์แทนกระดาษจริง อีกทั้งได้ส่งเสริมให้บุคลากรหิ้วปิ่นโตแทนการใช้วัสดุพลาสติก มีการส่งเสริมมาตรการประหยัดพลังงาน โดยการรณรงค์ให้ปิดไฟและถอดปลั๊กไฟหลังเลิกใช้งาน การเปิดแอร์ที่ 25-26 องศา มีการสร้างศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ เพื่อสร้างจุดสีเขียว และนำผลผลิตที่ได้ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ มีการจัดทำโครงการเพื่อของงบประมาณกรมการปกครอง ในการทำหลังคาพลังงานแสงอาทิตย์ มีการสำรวจความต้องการผู้มารับบริการ เพื่อนำมาปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการให้บริการ โดยสอบถามผ่านทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ได้มีการปรับปรุงการบริการตามผลการสำรวจ ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี มีการให้บริการดังนี้ 1. งานบริหารงานปกครอง ประกอบด้วย งานสำนักงานอำเภอ งานปกครอง งานการเงินและบัญชี 2. งานทะเบียนและบัตร 3. งานความมั่นคง 4. ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มีการจัดทำลำดับขั้นตอนระยะเวลาการให้บริการ มีการส่งเสริมให้บุคลากรมีการปฏิบัติงาน ตามคู่มือการให้บริการที่กรมการปกครองจัดทำขึ้น มีการส่งหนังสือแจ้งเตือนการต่อใบอนุญาตทางปกครองให้กับผู้รับใบอนุญาต มีการนำเอาเทคโนโลยีของกรมการปกครอง มาให้บริการประชาชนผ่านรูปแบบออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชันไทยดี แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ DOPA Citizen Service Facebook ที่ว่าการอำเภอกระบุรี และ Line Official อำเภอกระบุรี มีช่องทางในการร้องเรียนการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เบอร์โทรส่วนตัวของนายอำเภอ เว็บไซต์อำเภอ .com ตู้ราชสีห์ จากการให้บริการในระยะที่ผ่านมาที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีไม่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการให้บริการ ได้มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงานขับเคลื่อนศูนย์ราชการสะดวกอำเภอกระบุรี ซึ่งมีนายอำเภอกระบุรีเป็นประธาน โดยได้กำหนดแผนงานดำเนินงานขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจน สามารถขับเคลื่อนตามกรอบเวลาที่ได้กำหนดไว้ มีการจัดประชุมเป็นประจำทุกเดือน โดยเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ และรับฟังปัญหาจากหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ในการลงไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน มีการลงพื้นที่ในการทำบัตรประชาชนให้กับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง มีการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติทุกวันจันทร์ ซึ่งมีการทำกิจกรรม Morning Brief โดยเป็นการสะท้อนปัญหาการทำงานของแต่ละสัปดาห์ มีการปรับปรุงการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการให้บริการแก่ประชาชน ได้มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อร่วมกันบริการประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกันแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ การขนถ่ายยางพาราระหว่างประเทศ ขบวนการค้ายาเสพติด การร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ นอกจากนี้ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี มีการเชื่อมโยงข้อมูลประชาชนกับหน่วยงานราชการกว่า 256 หน่วยงาน ผ่านระบบ Linkage Center เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าสู่การรับบริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว มีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่อง มีการทำ MOU ระหว่างหน่วยงาน ตามแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ มีการส่งเสริมให้บุคลากร มีการเพิ่มศักยภาพในการให้บริการ รวมถึงทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ โดยส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมการอบรมต่างๆ อีกทั้งได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ไปอบรม กลับมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคลากรในสังกัด รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดมาตรฐานการให้บริการออนไลน์ มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลช่องทางออนไลน์ต่างๆ ในการตอบกลับผู้รับบริการภายในระยะเวลาที่กำหนด ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีดำเนินงานตามแนวทางการปฏิบัติ ในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศของกรมการปกครอง พุทธศักราช 2565 และแผนปฏิบัติการด้านดิจิทัลของกรมการปกครอง พุทธศักราช 2566 ถึง 568 ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดรหัสผ่าน การอนุญาตผ่านลายนิ้วมือของนายทะเบียน ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี ได้นำเอาแอปพลิเคชันไทยดี มาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการให้บริการแก่ประชาชน โดยประชาชนสามารถจองคิวออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันไทยดี สามารถคัดและตรวจสอบข้อมูลของตนเองได้ โดยไม่ต้องมาสำนักงานทะเบียนอำเภอ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการแบบ One Stop Service มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในการเข้าใช้บริการต่างๆ หรือประชาชนสามารถเข้าใช้บริการผ่านทางเว็บไซต์ อำเภอ.com เพื่อเข้าใช้บริการ e-Service Center ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆ นอกจากนี้ได้นำเอา Line Official Account ของอำเภอกระบุรี และ Facebook ที่ว่าการอำเภอกระบุรี เพื่อแจ้งสถานะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ สถานะเรื่องร้องเรียน รวมทั้งเป็นช่องทางการสื่อสาร สอบถามปัญหาระหว่างผู้รับบริการและเจ้าหน้าที่เป็นต้น ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี มีการเก็บและสำรวจข้อมูลความพึงพอใจของผู้รับบริการ มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชนได้จากทุกที่ทุกเวลา มีการพัฒนาการให้บริการเพื่อช่วยลดระยะเวลาการเข้ามารับบริการของประชาชน อาทิเช่น การจองคิวออนไลน์ การสอบถามการจัดเตรียมเอกสาร จึงทำให้สามารถลดระยะเวลาในการมารับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรี ได้ดำเนินการสรุปสถิติผู้ใช้บริการ ที่ประเมินความพึงพอใจในการให้บริการของที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีจำนวน 1,000 คน โดยมีคะแนนประเมินเฉลี่ยอยู่ที่ 4.83 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 96.63 อยู่ในระดับมากที่สุด
ที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง มุ่งมั่นบริการประชาชนในทุกระดับเพื่อยกระดับคุณภาพการบริการประชาชน ให้ประชาชนเข้าถึงบริการของภาครัฐ ได้อย่างสะดวกรวดเร็วตามมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามค่านิยมของกรมการปกครองในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่